สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ Love Room ในตอนพิเศษในตอนที่สามนี้นะฮะเรากำลังจะมาติดตามดูสภาพน้ำท่วมนะครับในเขตตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะและนี่นะครับ เป็นสภาพน้ำท่วมของคลองที่อยู่ตรงคูเมืองนะฮะ นะครับตามมาดูนะครับว่าน้ำเราเป็นยังไงบ้างตามเลยครับ นี่นะฮะ ในส่วนของน้ำ ก็เริ่มที่จะลงถนนใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าโชคดีที่เรา มีกระสอบทรายนะครับกั้นแนวของแม่น้ำไว้ได้นะฮะ ซึ่งจะทำให้น้ำเนี่ยไม่ข้าม อ่าไม่ข้ามอ่าถนนไปยังตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพบ้าน ที่ถูกน้ำท่วมในครั้งนี้นะฮะ ตามไหมครับ นี่นะฮะ ผ่านไปเลย นะครับน้ำเอ่อแล้วนะเข้าท่วมบ้านนะครับมีคุณลุงนะครับประสบภัยน้ำท่วมนะครับอยู่บนรถสามล้อนะฮะ ชาวบ้านนะครับ ลองดูฮะสภาพน้ำท่วม นะฮะ ขยายเป็นวงกว้างนะครับไม่เพียงแค่กระจุกตัวส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของอำเภอเมืองก็ท่วมแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเดี๋ยวเรานะครับ จะทำการสัมภาษณ์นะฮะ ผอ.กองพัฒนาชนบทนะครับว่าสถานการณ์น้ำช่วงนี้เป็นไงบ้างนะครับตามเลยครับตามเลย ตามเลยครับ สวัสดีครับผอครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับท่านผอ.กองพัฒนาชนบทนะฮะซึ่งดูแลเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในช่วงนี้นะครับท่านผอครับช่วงนี้น้ำในเขตอำเภอเมืองเป็นไงบ้างครับ
ก็ มีวิกฤตหลายที่นะครับ แต่ว่าในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยก็ยังพอรับได้นะครับ เพราะว่ามีการเตรียมการเป็นอย่างดี มีการทำผนังกั้นน้ำไว้อย่างดี
ครับผม
แล้วก็ดูแลในส่วนของรอบๆเขตเทศบาลเมืองก็มีเข้าบ้าง ครับผม ขณะนี้น้ำเงียบพอสมควร
ครับผมและในส่วนของอบจเราได้ช่วยอะไรบ้างครับ
อบจนะครับเรา พยายามที่จะเข้าไปช่วยในในส่วนของราษฎรที่ประสบความเดือดร้อน
ครับผม
ก็คือ ช่วยในเรื่องของการ ทำคันกั้นนะครับก็คืออย่างกระสอบทรายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็คือ เราเราเราช่วยในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์
ครับ
มีกระสอบมีทรายนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ในเรื่องของปากท้อง
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการให้ ถุงยังชีพนะครับมีข้าวสารอาหารแห้งสามารถประทังชีวิตได้ประมาณสามสี่วัน
ครับ ครับผม ครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.กองพัฒนาชนบทนะครับผอ.รุ่งศักดิ์ผอ.รุ่งศักดิ์นะฮะ เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับเราจะไปดูการช่วยเหลือนะครับในเขตพื้นที่ ตำบลองครักษ์นะฮะของอำเภอบางปะมานะครับในการที่เราจะเข้าไปแจกถุงยังชีพนะครับ ข้างในนะครับจำนวนถุงยังชีพห้าสิบถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ